โสภาบทสวรรค์โสภา โสภาบทสวรรค์โสภาบทสวรรค์ โส บทสวรรค์โสภา
โอ้
อะไร ทำไมเข้ามาพอดีอ่ะ เออทำไมเข้ามาพอดีอ่ะ ทำไมเข้ามาพอดีอ่ะ ทำไมเข้ามาพอดี
ก็มันเป๊ะเลยพอดีอะคร
มันทำอัย่างนี้อ่ะ
บ อืม
มันก็ เอาเข้าเลย
เข้าล็อกแล้วเหรอ
ใช่ ละเอียดอย่างนี้
โอเค
เนี่ย พาบทสวรรค์ มันก็โดน หาบทสวรรค์ ชอบหาบทสวรรค์ชอบหาบทสวรรค์ หนักมากเลย อ้าว ทำไมหนักขนาดนี้ ได้เลยใช่ไหม
อือฮึ
มาช่วยหน่อยนะ
หืม
มาช่วยหน่อย
ให้ช่วยเหรอ แล้วถ้าเกิดคุณแม่ไปช่วยได้รางวัลอะไรล่ะ
ดาวเยอะๆเลย
ให้ดาวเยอะๆเลยเหรอ หอมแก้มได้ไหม แน่นะ แน่นะ วิ่งมาให้หอมแก้มใช่ไหม อ่ะ เออได้ได้ได้อ่ะจุ๊บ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  อืม รักจริงๆเลย
ชอบพาปัจจุบัน ชอบพาปัจจุบัน แก่นตัง แก่นเสียงกำลังเพลอ เสียงได้ยังไง
มันก็ยังไม่ตึงเลยอ่ะ ดึงขึ้นสิครับ
ดึงขึ้นเหรอ
อือฮึ
ดึงขึ้นเหรอ
ครับ
มันต้องตรงให้เหมือนกับ
ตรงนั้นก็ดึง อันนี้ได้แล้วไปดึงฝั่งนู้น
ต้องปากหมูสิ
อืม ก็ปิดแล้วเวลาคนอื่นมานอนเขาก็เปิดหมอเปิดผ้าห่มออกจากหมอนเองเหรอครับ
ใช่ครับ มัน ลูกของเต่า เออ อันนี้ยังเอาไว้ยังกองเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณฌอนเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
เสร็จเรียบร้อย
นอนได้แล้วล่ะ ขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ย
<laughs>